อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ทำให้คนฟังนั้นเป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้ พระองค์ไม่สามารถจะทำให้คนเป็นอริยบุคคล ด้วยการเสกเป่า ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ ด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์ แบบใดแบบหนึ่งไม่มี ด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆ ถึงแม้จะทำให้เขามีศรัทธามาแล้ว เขาก็ยังไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้ จะมาเป็นด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำเทศน์สอน ว่าท่านจงตรึกอย่างนี้ อย่าตรึกอย่างนี้ จงทำในใจอย่างนี้ อย่าทำใจอย่างนี้ จงละสิ่งนี้แล้วเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้ นี่คือคำสอนของพระศาสดาของเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกน้อยคนนักจะมองว่าคำพูดนี้เป็นปาฏิหาริย์ ปุถุชนทั้งหลายมองไม่ออก นอกจากผู้มีอินทรีย์บารมี ดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรม เพราะเห็นว่าผู้มีธุลีในดวงตาน้อย ยังพอมีอยู่ บุคคลเหล่านี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรม พระองค์โปรดกับบุคคลผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย ธุลีดวงตายังมาก อินทรีย์ไม่มาก เป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายพอฟังธรรมศาสดาแล้ว จะไม่เข้าใจ ไม่เห็นด้วย ไม่เอา พรหมทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ ฟังธรรมพระศาสดาแล้วห่อเหี่ยวใจ นี่มันเป็นอย่างนี้